ลูกนี้เป็นลูกทองนะครับ นี่ทองนะครับ เหน่งนะครับ สายดมไม่ขมคอนะครับ โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด คนสวยเลย แลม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 
ใจแทบแตกเมื่อแลดูน้อง หัวใจพองโตฉับพลัน ใจแทบขาดเมื่อมองตามน้อง น้องเป็นดังนางในฝัน จะให้น้องมารักสังงั้น เท่าที่คิดคงเป็นแค่ฝัน ฝันแค่ฝันกลางวันเท่านั้น ผ่านปากซอยแค่วันละครั้ง ได้แค่ทักเธอวันละหน น้องอย่าถือคนแอบรัก ข้างเดียว
เหน่งนะครับ สายดมไม่ขมคอนะครับ สวัสดีครับ เหน่งครับ สายดมไม่ขมคอนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิงปืน Colt นี่ครับ นี่ 9 มม.นะครับ ที่แกะลายไว้ ได้มาหลายเดือนแล้ว ยังไม่ได้ยิงเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมายิงกันนะครับ โดยใช้ลูกกระสุน 3 แบบครับวันนี้ เป็นลูกพิเศษทั้งนั้นที่เราสั่งทำมาพิเศษ อยากรู้ไหมว่าพิเศษยังไง นี่ ลูกนี้เป็นลูกทองนะครับ นี่ทองนะครับ ทอง อันนี้ก็กระสุนเงิน ไว้ยิงแวมไพร์ ส่วนนี่ กระสุนเพชรครับ นี่เดี๋ยวจะไปลองยิง กับปืน กระบอกนี้ เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆที อาจจะย้อนแสงหน่อยนึง นี่กระสุน ทอง อันนี้กระสุนหัวเงิน ส่วนนี่ กระสุน เพชรอาจจะไม่ค่อยชัด ชัดไหม โฟกัสไม่ค่อยได้ครับ กล้องยืมครับเลย ไม่ค่อยชินนี่นะครับ โอเคกระสุน3หัว3ชนิดครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ยิงนี่เป้าทางขวาสีดำนะครับทางซ้ายผมยิงไปแล้วเมื่อกี้สองนัดแต่ทางขวายังไม่ยิงเดี๋ยวเราจะยิงเข้าทางเป้าทางขวานะครับระยะ10 เมตรครับ อย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้คือลูกซ้อม นี่แต่นี่คือลูกทองนะครับ สั่งทำพิเศษมา ทั้งปอกทั้งหัวเป็นทอง
ดูลงทีหลังเลยนะ
แล้วก็อีกอันนึงเดี๋ยวดู ลูกเพชรนะครับลูกเพชรอันนี้หัวเพชร อันนี้เป็นเพชร โอ้มันจะเห็นแต่แวบๆโฟกัสมันไม่ได้ นี่ครับ นี่เพชร
แรงไหมแรง
นี่ทอง อันนี้หัวเงิน3ลูกครับ3เป้า โอเคขออนุญาตใส่หูก่อน ใส่ยิงเป็นแบบทีละนัดนะครับทีละนัด
เอาแรง
ใส่1นัดยิง1ครั้งนะครับ
โอ้ย
ลูก เพชรก่อนนะครับเพชร
ไหมติด
อันดับแรกเอา
ติดกรอบเพชรกัน สองนัด แม่นลูกนี้ ไม่เป็นไรเก็บดีมันเก็บดี ลูกล้อมันบางทีมันอย่างว่า
ยิงได้นะครับลูกเพชรโอเคบอก โอ้ไม่คัดปอกนะครับ
ไปสั่งลูก
ลูกเพชรไม่คัดปอก
ลูกก็สั่งรถเลย
โอเค
แต่ถ้าลูกแม่เนี่ยลูกแม่นักกีฬามันจะซื้อหมด
เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับอันนี้ลูกเงินลูกเงิน
ลูกนี้ดี
ใส่แมสแล้วก็ ใส่แว่น มันเป็นไอเวลาพูดปุ๊บ เป็นหมอกเต็มแว่นเลยครับ อันนี้ลูกเงินนะครับกระสุนเงิน เมื่อกี้ยิงลูกเพชรตกลงล่างไป อันนี้ดูลูกกระสุนเงิน เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกดีกว่าเพราะว่า มองไม่เห็น โอเคครับ
นั่นน่ะสามนัดอยู่ เจ็บของเก้าเอง
ลงล่างหมดเลยอ่ะนะ เอาใหม่ เราดูอีกทีหนึ่งอันนี้ลูกทองนะครับ จะได้เหมือนกันถ้ามายิง
เดี๋ยวไปแตะที่จอมันก็เป็นฟังก์ชันทัชสกรีนด้วยนะ ไปแตะที่จอ
โอเค3นัด เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับขออนุญาตนะครับ แป๊บเดียวไปดูเป้าก่อน ยิงลงล่างเมื่อกี้ครับ อันนี้ยิงลูกหัวเพชรครับ อันนี้ยิง ลูก หัวเงินอันนี้ยิงลูกหัวทอง วันนี้ยิงไม่ดีแต่ตอนซ้อม ตอนเทส <laughs> ยิงดีแต่เปลี่ยน เป็นที่คนนี่แหละครับอย่าไปโทษลูกครับ <laughs> พอได้มาหลายเดือนแล้วได้คืนมาหลายเดือนแต่ว่า เพิ่งได้มีโอกาสมา ซ้อมยิงวันนี้ก็สรุปว่ายิงได้นะครับ งาน Engrave ครับ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเปิดหูนิดนึง
ไม่เดี๋ยวถ้ายิงบ่อยๆอ่ะปืนมันก็จะลื่น
เดี๋ยวเรายิงโค้ 5นัดนะครับเป็น9 มม.
แต่ผมใส่พร้อมเลย
ระยะ 20 เมตร
พร้อมมันวนมันช่วยลด recoil ได้หน่อย
ในเป้ามีอยู่แล้ว2นัดเมื่อกี้ผมยิงไปแล้วมี X นัดหนึ่งแล้วก็มี10นัดหนึ่งอันนี้ยิงเพิ่มอีก5นัด เมื่อกี้ตอนยิงอ่ะใส่แมส แล้วก็เวลาหายใจ มันจะเป็นฝ้าที่กระจก อันนี้โทษตัวเองทำยิงไม่ดี
ยังมีลูกแดงขึ้นอยู่ ลองไหมอ่ะ ออกไฟเลย ลอง
ออกซ้าย2นัดเอาใหม่ มองไม่เห็น ขึ้นบน8
คือคิดปืนให้คิดปืนให้แน่น แต่ผมบอกตรงนั้น เอาใส่นะผมเอาไทก้ามีราวตัดออก
9 โอเคยิงได้นะครับ
แล้วมันเกาะ
สรุปว่ายิงได้5นัด โอเค
เพราะรุ่นนี้โป๊มันอยู่หัวนอกมันไม่ได้ฝังในหรอก
สดชื่น
ถ้าเป็นบาร์บี้โป๊มันอยู่ใน
สายดมไม่ขมคอสวัสดีครับ